ที่ผมช่วยแล้วอ่ะ บางคนอยากไปบอกก่อนหน้านั้นนะ
อืม
คิดว่าจะไปบอกพี่ไม่บอกไงพอมันรู้แล้วโอ้โห คนที่มันอยู่ในโลกของความคิดในวงกลมใช่ไหมพอเราพ้นออกมาแล้วเนี่ยคือปัญญาเราดึงอาจารย์ดึงเราออก
อืม อืม
มาจากโลกของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ความคิดความจำผมออกมาจากมโนแล้วปัญญายัดลงแล้วล่ะ
อืม
เรากลับเข้าไปไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
คือเราเข้าใจแล้วอ่ะเราพลิกออกมาจากโลกียะแล้วอ่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้เราจะไปบอกคนตรงนั้นอ่ะ เราไม่มีวิธีที่จะดึงเขาออกมาจากโลกของความคิดก่อนอ่ะ
ค่ะ
เราจะเอาปัญญาตรงไหนไปยัดให้ทั้งที่เรารู้อยู่เต็มอกอ่ะ เราไปบอกเขานี่มันเป็นความคิดนะมันปรุงมันคิดมันเองเขาไม่มีวันเข้าใจอย่างเก่งเขาก็ถ้าเขาเปิดใจเขาก็ฟังเราเขาก็ได้แค่ความรู้แล้วยังไงอ่ะสุดท้ายแล้วยังไงอ่ะ
เออ
คือเข้าใจหมดแล้วอ่ะ นอกจากเขาจะหลงเอาตรงนี้แล้วไปบอกคนต่อ แล้วก็เอาคำพูดของเราไปบอกอีกอ่ะ แล้วก็กลายเป็นเขาก็ยังติดในตัวนั้นอยู่อ่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปดึงเขาออกมาไม่ได้เพราะไม่มี คือมันต้องตรัสรู้ธรรมจริงๆต้องเห็นแจ้งต้องมีพลังดึงเขาออกมาจากโลกของความคิดก่อน
อืมอืม
แล้วเอาปัญญายัดให้ไปให้เขาเกิด ความเข้าใจขึ้นมาเป็นปัญญาขึ้นมาไม่ใช่ ไม่รู้จักแล้วก็หลงอยู่ในนั้นอยู่ก็ไปสอนให้กันจิตว่างจิตประภักสอนอะไรนั่นมันหลงเข้าไปมโนต่อ
เออเนาะ พอไปฟังอะไรที่คลิปผ่านๆมาที่เราฟังเราก็ตลกเหมือนกันนะ
ตลกสิ
<laughs>
ไปหลงสอนว่าเนี่ยจิตมันว่างนะมันว่างมันไม่มีอะไรนี่คือความคิดปรุงแต่ง
เออ
เราหลงเข้าไปเนี่ยหลงไปคิดไปปรุงไปแต่ง ถ้าเราไม่คิดต่อตัดความคิดไม่ต้องตามความคิดก็จบไม่มีอะไรเห็นไหม
บางทีเราก็ต้องเห็นกับตัวเหมือนตัวใครตัวมันล่ะเราก็
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงคือคุณพยายามที่จะไม่ให้เขาคิดแล้วคุณไปติดสภาวธรรมอีกด้านหนึ่งคุณเชื่อไปติดความว่างอ่ะความไม่มี แล้วก็แต่เวลาตัวอะไรกระทบก็ยังมีเราเหมือนเดิมอ่ะแต่ก็ตัวเองก็ทำลายตรงนั้นไม่ได้นี่ไงผมถึงบอกว่ามันต้องมีคนที่พ้นออกมาบางเหมือนคุณพ้นออกไปคุณก็ไปบอกเขาไม่ได้อะถ้าคุณไม่เกิดการตรัสรู้ธรรมคุณจะไปบอกยังไงคุณไม่มีพลังพอที่จะดึงคนออกจากจุดนั้นแล้วเอาปัญญายัดให้เขา ปัญญาพุทธะปัญญาที่มันเหนือโลกอ่ะ
เรียบเรียงไม่ถูกหรอกอาจารย์มันเรียบเรียงไม่ถูกมันเข้าใจตัวเองมันจะบอกว่าเข้าใจอะไรด้วยกัน
ผมใช้เวลาต่อจิ๊กซอว์หรือเรียบเรียงจน เป็นเส้นทางที่จะไปชี้ทางคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายไง
เออเนาะ เออจริงค่ะ
ถึงจะดึงคนออกจากจุดของไอ้วงกลมนั้นแล้วให้เอาปัญญายัดให้เขาเพื่อไม่ให้เขาหลงเข้าไปอีกอ่ะ ให้เขาเกิดปัญญาปิดประตูภพภูมิทั้งหมดอ่ะไม่หลงเข้าไปในวัฏฏะสงสารนั่นอีกอ่ะ
ครูบาอาจารย์ที่หนูเจอหนูก็เชื่อว่ามีบางท่านนะที่ท่านหลุดแต่หนูไม่เอ่ยชื่อท่านแล้วกันที่หนูไปเจอ
อืม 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 อืม
แต่ท่านก็ไม่สามารถบอกจุดเนี้ยจุดสุดท้ายของได้ท่านก็เลยต้องบอกว่า
ใช่ แต่ท่านไม่ได้ให้คนไปอยู่กับจิตบ้างจิตอะไรนะ
ใช่ใช่ไม่อย่างนั้นเลยไม่อย่างนั้นเลยเออ
ท่านจะอธิบายเรื่องพวกนี้แหละ
ที่เขียนกระดานค่ะที่เขียนกระดานอันนั้นหนูเชื่อว่าของแท้เพราะหนูไปสัมผัสมาหนูเนี่ย
แล้วท่านจะไม่บอกให้ใครต้อง
แต่
ไปฝึกสติไปรักษาสติไปอะไรเลยพวกเนี้ย
ไม่ เลยไม่ค่ะไม่
คือท่านก็บอกว่าเนี่ยมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออแต่ชี้ตัวไม่ได้ก็เลยมาทางแนวดูแลสุขภาพแทนเออ
เพราะว่าเขาไม่รู้จะบอกยังไงเขาก็เลยให้สิ่งดีๆกับเราสิ่งดีๆที่มันยัง
นั่นแหละ เออใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ดีของเขาอะคือว่ากู
ใช่ใช่
ไม่รู้จะบอกยังไงแต่เขาก็เอานำสิ่งดีๆมาบอกให้เรา
อืม ใช่
ให้เราได้เป็นให้เราอะได้กลับมาดูแลตัวเองโดยที่ไม่เอาตัวเองไปทรมาน
ใช่ใช่ อืม
แต่ที่อื่นจะให้ไปฝึกไปทำไปพิจารณาไปนู่นไปนี่หมดเลย
อืม
ไปยึดเอาความว่างบ้างยึดเอา โอ้โหหลงกันหมดเลยอ่ะ
ค่ะอืม
ผมถึงบอกว่าเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
อืม
นะ
ยิ่งอย่างที่มันมีญาติหนูคนหนึ่งแกรวยมากเลยนะคะญาติหนูเป็นคนเขาอยู่ฮ่องกงเออคุณอาเนี่ยเขาก็ไปฟังอะไรที่อาจารย์ชอบพูดถึงบ่อยๆแหละที่ปทุมธานีน่ะเออ
ให้ไปหลงรู้อยู่ตรงนั้นนะ
สำ ปทุมธานีอะค่ะพระเป็นพระเป็นพระไม่ค่ะ
ธรรมกายเหรอ
ไม่ค่ะเป็นพระน่ะ
พระแก่ๆเหรอ
ไอ้ที่ชอบเปิดหนังสือนะ <laughs> ชอบเปิดหนังสืออะไรนะหนูก็คิดในหัวหนูไม่ออกตอนนี้
อ๋อพุทธวจนะเออ
เออ ใช่ใช่
เออเออ
แกก็แบบดึงหนูตอนนั้นหนูก็ฟังอาจารย์แล้วหนูก็ใจแต่หนูไม่อยากเถียงเขาไงเธอต้องมานะเธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่หนูก็อือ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 เออหนูก็อืออือแล้วก็จะแขวนรูปไอ้รูปของครูบาอาจารย์แกเต็มบ้านนู่นนี่นั่นหนูก็คิด
เออ เออเออ คือแกไปยึดติดแล้ว อืม อืม
อ่ะทำไมไม่แขวนรูปพระพุทธเจ้าหนูถามเขาบอกเนี่ยเนี่ยของจริงหนูก็บอกเออ
อืม ไปเล่นอยู่กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เล่นกับความจำความคิดพอไปฟังตรงนั้นแล้วชื่นใจปรุงแต่งแล้วก็ยึดถือว่าเป็นจริงเป็นจังเขาอ้างว่าเป็นคำสอนพระเจ้าก็เชื่อไปจริง
แล้วแต่แก อืม แก อืมบทแกจะทำบุญทีแกทำเป็นครั้งละเป็นแสนเป็นแสน
ๆนั่นไง
หนูก็อู้ยเนาะอืมแต่ก็เรื่องของเขามาเราก็ไม่หนูไม่ได้แนะนำว่าหนูตามอาจารย์ไหนฟังจะเพราะหนูมองแล้วเขายังไม่ได้ออกจากจุดที่
อืม เออ ใช่ โอ้ยเขาติดภาพลักษณ์ตรงนั้นอยู่
เออแล้วก็ยังบุญอยู่บ้าบุญบ้าบุญ
โอ้ดีๆอยู่ เออ มาหาอาจารย์ไม่ได้หรอกเพราะอาจารย์สอนให้พ้นจากวัฏฏะสงสาร
อืม ใช่ใช่ยังไม่
พ้นออกมาจากวงกลมนั้นเลยไม่ได้สอนให้อยู่ในวงกลม
ใช่
ต่อให้คุณมีจิตว่างนิพพานจิตจิตประภัสสรคุณก็อยู่ในวงกลมนั้นน่ะ
อืม
คุณยังไม่พ้นจากสังขารวิญญาณนามรูป
อืม
เพราะว่า รูปละเอียดไงมันหลอก
อืม
ผมดึงคนออกจาก ตรงนี้จากวงกลมแล้วก็เอาปัญญายัดไม่ให้หลงเข้าไปในวงกลมวัฏฏะสงสารนั่น
อืม
เหมือนผมดึงคุณนี่แหละ
เออ
ที่คุณหมดสงสัยเลย
อืม
ที่คุณไม่มีอะไรทันหมด
อืม
แล้วก็ไม่ต้องไปรู้อะไรเลย
ค่ะไม่ต้อง
เออไม่ต้องว่ารู้ว่างๆเรื่องนั้นไม่ต้องรักษาสัญญาสังขารอะไรไว้ไม่ต้องรักษาความรู้อะไรไว้เลย
ไม่ต้องอะไร
เป็นคนแบบไม่รู้อะไรอิสระ นี่คืออิสระของแท้ไม่ใช่อิสระชั่วคราว
ใช่
แบบที่คุณไปเจอตอนนั้นเอ๊ะทำไมพอเราไม่เอาอะไรเลยเราก็สบายนะอิสระชั่วคราวแบบนั้นน่ะ
เออค่ะตอนนั้นเออคือมันก็เออนั่นแหละอาจารย์พูดถูกต้องแล้วเออหนูจะชอบหนูถึงชอบไปเดินริมคลองเหมือนหนูปล่อยว่างแล้วไม่อยากเอาอะไรแล้วไม่อยากไปรู้ไม่อยากไปหลุดพ้นอะไรแล้วเว้ยคงไม่หลุดแล้วล่ะชาตินี้แล้วมันอิสระจังเลยมัน
อืม เออ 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 เออ
อืม
แต่สุดท้ายก็เข้าไปไม่อิสระเหมือนเดิมเออมันวิ่งเข้าวิ่งออก
ค่ะพออยากได้ปุ๊บอยากหลุดพ้นปุ๊บมันอิสระ
อืม เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม
แต่ตรงเนี้ยต่อยังไงมันก็ต้องอยากถ้ามันยังไม่มีปัญญาต่อให้มันอิสระตรงนั้นมันก็ต้องกลับมาอยากเหมือนเดิมเพราะมันยังอยู่วังวนตรงนั้นอยู่
ค่ะ ค่ะ
เออมันจะต้องพ้นออกมาไง
ค่ะ
ต้องดึงออกมาจากวังวนตรงนั้นเลยแล้วก็ปัญญายัดลงเหมือนผมทำเนี่ยคนถึงไม่เข้าใจผมไงว่าผมทำอะไรอยู่แล้วเวลาผมทำเนี่ยผมรับพลังงานลบนะเมื่อวานผมนึกป่วยไง
ค่ะ อืมอืมอืม หนูว่าไงอาจารย์ก็คงจะรับเหมือนกันนะ
เออ เออมันอาจจะมีผลพวงที่คุณรอที่จะเข้าใจด้วยมันถึงเล่นงานผมน้องหยก
ค่ะ
คุณแจ๊ค
ค่ะ
พอเขากลับโอ้โห ผมเจ็บกระดูกกระเดี่ยวไปหมดเลยไปนอน
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยตื่นเช้ามาก็ยังมีอาการอยู่
ค่ะ
พอผมมาสอนคุณก็ยังมีแต่นิดๆอ่ะประมาณสัก 10%
ค่ะ
แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะนั่นเนี่ยหรือของคุณมันลิงก์มาด้วยก่อน
อืมอืม
ในนั้นมันมาตีกันหมดเลยแล้วก็ทำให้ผมนั่นเลย
หนูตั้งท่าจะมาเจออาจารย์หนูวางแผนไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าเออเนี่ยหนูไป ทำอย่างนี้พาแม่ไปดูแลเออต้องมาเจออาจารย์ให้ได้อืม
ผมก็อนุโมทนานะทีนี้ชีวิตคุณก็เปลี่ยนทั้งทาง
ค่ะ
ธรรมก็เข้าใจหมด
ค่ะ
พ้นมาจาก วัฏฏะสงสารตรงนั้นแล้ว
อืมมีความเข้าใจระดับหนึ่ง
ทางโลกก็ ทางโลกก็ได้ไปอยู่เมืองนอกแล้วได้มีชีวิต
ค่ะเกื้อกูลเกื้อกูลขึ้นมา
ใช่
เหมือนชีวิตมันดีขึ้นจากที่เราดิ้นดิ้นมากมันไม่ค่อยได้ดิ้นแล้ว
ได้มีชีวิตที่นั่นเนี่ย นั่นแหละ เพราะเส้นทางที่ มันมาเองของมันหรอก
มันมาเองหนูไม่แสวงหาเหมือนแบบอาจารย์เมื่อก่อนหนูเหมือนอยากหลุดพ้นอยากนี่อยากนั่นตอนนี้หนูคือว่าคงไม่อะไรแล้วแหละเราก็อยู่ไปอย่างนี้อยู่ๆมันก็เหมือนมีอะไรเกื้อกูลทีละนิดละหน่อยมันก็เป็นของมันเองอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
เราไม่ได้ทำชั่ว
อืมค่ะ
เราไม่ได้ไปหลอกลวงใคร
ค่ะ
เราไม่ไปโกหกมดเท็จใครไปหลอกลวงไม่เราเดินในทางเส้นทางอ่ะคุณเป็นคนเดินมาอย่างนั้นไหม
ค่ะหนูใฝ่ทางนี้มาอยู่มาตลอด
ใช่เราไม่ได้ไปคิดชั่วกับใครเราไม่ได้ไปคดโกงไปหลอกลวงใคร
อืม ใช่
พื้นฐานตรงนี้เขาเรียกว่ามรรคเราขัดเกลาตรงนี้มาเรามีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาไม่ได้
อืม
ไปคิด ที่จะ ไปเอารัดเอาเปรียบใครเดินในทางสายกลาง
ไม่ มันไม่ค่อยอย่างนั้น
ถ้ามันมีเส้นทางเส้นนี้มาเนี่ย มันเป็นเส้นทางแห่งปัญญานะฮะ
อืม
มันเป็นของเดิม ที่เราสะสมมาอยู่จะทำให้เราเป็นคนที่ ต่อให้เราไปคบเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงมีใจที่อิจฉาริษยาเราก็จะไม่เป็นกับเขา
จริงอาจารย์หนูไปอยู่สมัยก่อนที่หนูจะมาเป็นเส้นทางนี้หนูก็เที่ยวสุดเหวี่ยงเหมือนกันหนูไปอยู่ในหลายๆกลุ่มแต่หนูไม่เป็นเหมือนเขาเหมือนใจเรามันไม่ใช่อ่ะ
อืม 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 อืม
มันหนูก็คุย
ใจเรามีมรรคมาก่อน
ใช่มันก็แบบว่ามันก็ไม่ได้ไปเพื่อนกลุ่มนั้นเออเรานั่งกับเขาก็ได้นะแต่เราเหมือนเราก็ปรับคุยกันเหมือนอะไรแต่เราไม่
อืม ไม่เอานิสัยไปเป็นเหมือนเขาไม่ไปเป็น
ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เราจนเราแต่ทุกวันนี้หนูไม่มีเพื่อนหนูตรงหนูเป็นคนไม่มีเพื่อน
ผมก็ไม่มีเพื่อน
เดี๋ยวไม่คุยกับใครไม่รู้เรื่อง
คนที่มาถึงตรงนี้ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอกผมจะบอก
ไม่มี มีเพื่อน
มันไปคบกับเขาไม่ได้มันคนละทาง
มี ใช่จริงยิ่งพูดธรรมะธรรมโมอะไร
นอกจากจะเจอคนที่เป็นเหมือนเรา
อืม
มันถึงจะนั่นกันได้
ใช่ไม่มีเพื่อน
แต่มันก็จะไม่ค่อยสนิทกับใคร
ใช่อยู่เป็นแบบ
ตรงนี้มันเหมือนโดดเดี่ยวมันเหมือนโดดเดี่ยวนะ
อืม
เหมือนโดดเดี่ยว
แต่ใจไม่ได้โดดเดี่ยวเลยนะไม่ได้แบบอยากแสวงหาเพื่อนอุ้ย
อืมอืม อืมอืม
สนุกซะอีกอยู่คนเดียวอุ้ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะ
อืม อืม
มีความสุขอืม นั่นแหละ
อืมเนี่ย